โอ้หนักบ่
นักอีหลี โบดา ยี่ห้อโบดาบ่
บูดา แท่งน้ำเนาะ
อืม
แท่งปูนก็ได้มาก่อจักสองแถวนี่
ก็ไว้แท่งเนาะ
แล้วเอาเอาเปิดใส่แท่งไว้
มันจึงบ่เปลืองเนาะ
มันจังบ่เปลืองแล้วก็
ถ้าเปิดไปเดียวแล้วเต็มแล้วก็เปิดจะแท่งอะเนาะ
เปิดใส่แท่งแล้วก็ตัวนี้ก็โจ๊ะไว้นะอ่าต่อไปก็สิบ่ ลำบากแล้วบัดนี้เนาะมีน้ำมีในสะดวกสบายนี่ถือว่าโอ้ยห้าสิบเอาใส่กระถางนี่เอา อย่าฉีดมาทางนี้ได้
เออ
อ่ะถือว่ามาเบิ่งมาชม อ่าขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดบาดนี้เนาะสำหรับทาง สายเจาะ อ๋อใหญ่ยาวดิเหรอนี่เนาะ
อ่า โท
<laughs> ทุ่มๆเลย
ใส่แต่ของแท้ให้
ของแท้เลยเนาะ อ๋อโธ่
ของปลอมบ่ใส่เนาะเนาะ โอ้ใหญ่ดีนี่
โอ้ยมันเท่าไรนี่เนาะ อืมเอาเนาะรอรุ่นรอชมเบิ่งน้ำกันว่าเบิ่นแกล้งมานี่ว่าสิขนาดส่ำใด
ซัมเบ จะบอกเชียงเห็นมาตัวเขาเจาะปั่นปั่นลงนะ ตัวตัวไอ้สว่านมันนะ
ตัวสว่านนั่นบ่
เออไอ้คือลูกเบเนาะ
<laughs> โอ้หนักบ่
นักอีหลี โบดา ยี่ห้อโบดาบ่
บูดา
เป็นไงเป็นไงบ่
บ่ก็เนาะ
ไอ้เฮ้
พระเจ้าก็ไปเป็นทีมงานเลยเนาะ
ทั่วประเทศลาวเลยเหรอไปนะ
นกไปแบบ
โอ้ไปฮอดบ่อแก้วเชียงขวางบริคำไส้
อืม
ที่แข้งภาคใต้เนี่ยทั่วไว้แล้ว
บ่เนาะเบิ่งแต่จักนี่ก็มันสุดแล้วนะ เดินทาง
แต่ของแท้อย่างเดียว
อืม
ครับครับครับ
เอารุ่นสมเบิ่งน้ำกันเนาะน้ำในสี แห้งหรือว่าสีค่อยเนาะ
ลงได้จากแมทก่อน
หรือว่าจังใด
ลงได้ลงได้จากแมทก่อน
ไปใช่ละ มันยังในกระเป๋านะ
ห้าสิบห้าสิบ โอเคพี่น้อง
น้องเจ้าบ่ น้องจานไผใส่น้องเจ้าด้วยใส่
คนในบ้าน
น้องเจ้าอยู่ใส่
ไปดิ้นแล้ว
เออ
อืมสบายดี
โดยโดยเอาเนาะสบายดีทางน้องหัว ไปเอายังก็
ไปเอาไว้ฝากให้พ่อ
ไปเอาไว้
โดย
ฝากไปให้พ่ออยู่อยู่พุ่นบ่
โดย โดย
ฝากไปน้ำบบุญนี่บ่
โดย
ฝากน้ำบบุญแล้วส่งต่อไปพุ่น
โดย
อืม เอาเนาะ พอดีแล้ว โอ้น้องสองสามคัน นี่โดนี่เนาะ
อืมไง
อืม
เนี่ยไปยินเนาะ ไปยิน
อ่ะ โอ้ดึกแท้นี่ว่าบุญเนาะ
เที่ยวนี่เที่ยวทางนี่จะหารถหมูยันมุ่นปุ้ยทางเลย
บ่คันว่าคือเกตใหม่นั่นพอให้เที่ยวอยู่เนาะ
<laughs>
พอให้เที่ยวอยู่ทางทางเกตใหม่ในแบบนี้คันว่าทางบ่เกตใหม่ฝนตกนี่บ่ปานใดแล้ว
เลิกเป็นนิ้ว เลิกเป็นนิ้วเนาะความหนาวของมัน
เป็นนิ้วแล้วนี่
นี่ยักบ้างไหนนะเนาะ
อืม อันนี้มันยังซะนี่ เบบ่นี่
ก็กันเตือนมัน้
โอ ยเนาะ อ่าเนาะสบายดีแล้วพี่น้องเด้อเนาะเบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้ยังอยู่บ้านน้องอ่ามณีจันทร์เนาะมาอยากเบิ่งพี่น้องเอ้ยทั้งพ่อน้องเปียวกะ
สบาย
ว่าในราคานี่มันก็เนาะโหดอยู่แต่ว่าราคาก็สูงถ้าเปรียบเทียบกับอยู่บ้านเราก็ได้ตั้ง
แม่น
สามสี่ โบเนาะ
แม่นสามสี่ตัว
อืมก็ ยังว่านะพี่น้องมันก็แตกต่างเนาะตามเขตตามพื้นที่มันบ่คือกัน
เลิก เพราะเขตนี่มันเป็นเขตภูแล้วก็ดินดินดานดินอะนะ มันมันหลายเนาะมันเจาะยากต้องใส่
มันเจาะเนาะ อ่า
อ่าจักรหรือว่าเป่าลมจั่งใดแต่ว่าน้ำก็ทน
แม่น ต่อลมเนาะจักเนาะโอ้เครื่องอันนี้ยังนี่เครื่องปั่นไฟบ่นี่นะ
เครื่องลมเต้าลมติเนาะเต้าลม
ต่อลมอ๋อ
อืม เต้าลม
เคยผ่านอยู่แล้วแต่บ่ได้เคยเห็นตัวจริงไปที่เทื่อนี่กัน
ใหญ่ดีเนาะ
อันนี้ใส่น้ำมันนี่เนาะ
อืม มัน
ป๊า
อืม
เออ
อลังการดีเลยพี่น้องเอ้ย
เอาดีแล้วเนาะสิได้น้ำในใช้แล้วก็สะดวกสบายในครอบครัว
อืม อืม
แต่ว่านั่นก็บ้านใกล้เฮือนเคียงเพิ่นมาจำเป็นมาเยี่ยมยามก็ ให้เพิ่นยืมก็ได้เนาะเพิ่นแบ่งให้นำกัน
แบ่งปัน
แบ่งปันกันเนาะ
ปันกันใช้
อืม
เพราะว่าน้องมันก็บอกว่าเออถ้าว่า ครอบครัวน้องได้ก็ส่ำพี่น้องได้คือกันพี่น้องแบ่งปันกันใช้ในครัวเรือน
แม่น อัน
สามสี่หลังอ้อมแอ้วแม่นเบิดแล้ว
สามสี่หลังนี่พี่น้องจะเบิดเลยบ่ หนึ่งสองสามโอ้
ใช้นำกันเพราะว่ายามน้องบ่มีเพิ่นก็ไปยืมคือกันบ่ว่าแต่ยืมน้ำยืมรถยืมรางหยังยืม
ต่างคนต่างพึ่งพากันเนาะ
แม่น
ดีแล้ว เออ มันนี้เห็นแล้วก็เฮ็ดหัวได้นี่เนาะบ่บุญเนาะ
ต้องเฮ็ดครัวอ้อมไว้แล้ว
คำบ่คำบ่เฮ็ดหัวหรือว่าบ่เฮ็ดหม่องครอบไว้นี่
ย้านงัว
เอ่องัวได้เนาะ
งัวเพิ่นสิมา ตำมาหยังแล้วมันสิเป่เพเอาเนาะก็อยากให้น้องเพิ่นจัดการ
อืม เฮ็ดกันไว้
อ้อมไว้
อืม
ให้งัวผ่าน
อันเพิ่นสิเลื่อนท่อมาพี่บ่บ่บุญหรือว่าต่างหากอีกจังว่ากัน
ต่างหากตัวน่ะ
เฉพาะลงตัวนี้ก็พอ
เนาะ
เออ โดดท่อเข้าห้องน้ำเนาะลงก๊อกมาพี่เนาะ
จัดแถมทอผ้าให้อีกอยู่อันนี้แถมให้อีก โอ้
โอ้โธ่
ช่วยกัน โดยโดย <laughs> เพิ่นแถมให้อีกท่อ
คักๆซะเนาะ อ่า
ฉีดท่อน้ำอะไรเนาะท่อยาง
ท่อยาง ไปเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งกำลังประกอบอยู่เนาะเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งใดตัวจริงก่อน
คุณแท้
โอ้เบิ่งบ่บุญ
แค่แค่มันเฮ็ดจรวดใหญ่เนาะ
ไอ้โลนี่เนาะ
ใส่จรวดใหญ่
อ้าโธ่
นี่แถมหมดกันนี่นะเนี่ย
แถมผู้บ่าวนำบ่
แถมผู้บ่าว
ผู้บ่าวน้องจัน
อายุนี่เฮือนโสดสว่างได้นี่
อ่า ต้องเป็นไอ้เคยสวรรณเขตเนาะ
อืม
รุ่นยี่ห้อนี้เนาะ บ่เคยเห็นได้นี่
ไงเนาะ
แท้เนาะ
โครงการเขาจะใส่ได้นี่แหละ
แม่นบ่อ๋อ
อืม
ตรงต่อซ้ายลงไปมันบ่ถึงเนาะ อืม
โอ้ดูว่าขนาดใหญ่เลยเด้นี่เนาะน้ำใส่ได้เต็มที่เลยเด้นี่
มันจะได้อยู่สองเมตรก่อนปลาย
ปอ
ต่อสม
เนาะ มีแต่อันบ่อันนั้นว่าบุญเนาะคันว่าคือซื้อแท่งน้ำเนาะ
อืม
แท่งปูนก็ได้มาก่อจักสองแถวนี่ แล้วเอาเอาเปิดใส่แท่งไว้
มันจึงบ่เปลืองเนาะ
มันจังบ่เปลืองแล้วก็
เดียวเราเต็มแล้วเปิดจะแท่งอะเนาะ
เปิดใส่แท่งแล้วก็ตัวนี้ก็โจ้ไว้นะ
ตักอยู่มันจะ อยู่เฮือนทั้งไม่ได้แล้วเนาะเปิดจะแท่งไว้
แม่น เพราะว่าอยากเฮ็ดอยู่อยู่เฮือนกะว่าอยากเฮ็ดแท่งน้ำมาอยู่จักสองแถวว่ะแท่งปูนนะนะ เพื่อได้ปลูก
ใส่ได้ทรงเอามัน สบาย มันจังบ่ เปลืองใดเดี๋ยวบ่แพ้ใดเขาเปิดปิดเปิดปิดเปิดตลอดมันยังไง เปิดไปบ่เดียวแล้วก็เต็ม
ใหม่ได้อยู่เฮือนค่อยเปลี่ยนปีละเทื่อนี่นะ
คือกัน
โอ้จักเป็นหยัง
รุ่นเนี่ยเขาใส่รุ่นนะธรรมดาแหละ
อืม หากก็เปลี่ยนปีเปลี่ยนทุกปีแล้วพังรุ่นปีนี้ได้นี่
ของเธอเปิดไว้ลืม
ใหม่บ่
อ้าวคนเจ้าของเพื่อนออกไปข้างนอกบ่ได้หาหกชั่วโมงเปิดไว้ มันสิเหลือบ่ได้ <laughs> บัดนี้อยู่บ้านเฮามีแต่สามเมตรสามสิบเมตรเนาะ
ประมาณนั้นแหละน้ำเต็มที่
แถวบ้านเฮา
น้ำเฮา
แถวเขตเซโน
อืม
ธรรมดาคันน้ำมันบ่ขาดมันจะบ่ใหม่นะครับ
อันนี้น้ำขาดเด้เฮาเปิดตลอดลืมลืมปิดไหลบ่ทันเด้ <laughs> ไหมบัด
เปิดรถยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ไม่มีปัญหา
โอ้โอ้น้ำนี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงรถไม่มีปัญหา
สบายเลยเนาะห้าสิบเมตรบ่อันไอ้ ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรพอกันพักเก้าเมตร
พอกันเจือนบ่
แม่นล่ะ
เก้าเมตร ต่อกันเจือน
คือว่าน้ำเก้าเมตรบ่ได้ให้ใส่นะบล็อกไว้เลยมีก็บ่ได้ใส่
อืม
เกินว่าน้ำนาดินมันบ่ได้ให้ใส่
อ๋อ
อืม
เอาน้ำพืชมาด้านเหรอเนาะ
แม่น
ครับครับครับ
โอ้ยสุดแล้วซะเนาะ
ปรับหมักซิบเลย
เออ
น้องจัน
คักแล้วคักแล้ว อ่าแบ่งเนาะแบ่งใช้หลายครอบครัวนี่ตัวเดียวนี่แล้วชิบหลังคาเฮือนกันยังได้เด้นี่น้ำมัน
โอ้นี่แล้วเอารถมาล่างก่อนก่อนเมื่อบ้านซะนะ
อ่า
เออ <laughs> เที่ยวกับบ้านน้องมัน
เออ
ล่างบ้านซื่นกับมาเปื้อนคือเก่า
ตุ่มเนาะ
เบรกกับเบิดรถข่อยบ่เที่ยงเลย
เบิดเลย
แอดเลย
เอ้าค่อยก็ดังอยู่ได้แต่ว่าหากไปเช็คแล้วหากยังอยู่
เที่ยวเข้าบ้านน้องเพิ่นนี่แหละช่วงหน้าฝนนั่นน่ะ
มันกัดเปลืองไว้
เข้าเบรก
เดินได้สามหมื่นเลยเมื่อสิเมื่อเปลี่ยนอยู่นี่กัน โอ้เนาะไปเนาะเดี๋ยว ละไปเบิ่งประกอบ น้ำเนาะสี พุ่งแตกจากบ่หรือว่าสีเงียบสม้อยรุ่นน้ำกันเนาะ <laughs> อ้าวบุกขึ้นมาเบิ่งทางห้องครัวก่อนเนาะทางอ่าผู้เป็นแม่พี่น้องเนาะเบิ่งโอ้ยเนาะเจ้าเฮ็ดหยังอันนี้นะ
เฮ็ดแกไก่
ป้าไก่เป็นโตเลยเนาะ
เฮ็ดให้ลูก
อืมโดยโดยเอาสบายดีแม่เด้อโดยเอาเนาะถือว่าเป็นมื้อดีมื้องามอีกมื้อหนึงมื้อนี้ก็เนาะในครอบครัวอ่าต่อไปก็สิบ่ลำบากแล้วบัดนี้เนาะมีน้ำมีในสะดวกสบายนี่ถือว่าโอ้ยอ่าสุดเลยเนาะ
โดย
อืมเฮาเปรียบเทียบตอนที่ว่าไปตักน้ำห้วยน้ำคลองโอ้ยบ่เว้าแล้วเนาะแม่เนาะ
โดย
เออสบายแล้วบัดนี้มีแต่ว่าเฮารักษาเอาแล้วก็ปรับปรุงเอาแล้วเนาะเออสบายแล้วเอาดีใจนะแม่เด้อ
โดย
<laughs> เด้อเลยเอาเรากำลังเฮ็ดแนวกินอยู่เนาะ
โดย
ตา
กินก่อน
เออเอาเนาะเฮ็ดเลยก็ได้เนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเออเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอืมอืมนะเนาะเดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นละ
สบายสบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้พี่น้องไทย
สามสี่ไส้เนาะ
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรน้ำนี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
สี่ชั่วโมง
มีคู่ทางกระมังนี่มาตรงมาโลดพี่น้องแถวบ้านใกล้พื้นเคียงนี่มาละลายโลด
ตุ้มตุ้มกันตุ้ม
แบ่งกัน
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกว่าใส่น้ำกันเนาะบริเวณใกล้เคียงนี่แหละเนาะแบ่งปันกันใส่น้ำอาบน้ำกันกินน้ำกันเด้อว่า
เฮือนหลังนี้เราใส่น้ำใช้สะเฮือนหลังนี้
บ่มี
บ่มีบ่พอดีแล้วแนะนำให้เราซื้อกระถางใหญ่ๆเด้อกระถางใหญ่ๆมาเลยให้เรามานี่ให้ทางน้อง
เป็นระเบ้าแล้ว
จันเปิดใส่บ่นี่ใส่
บ่เพิ่นระเบ้า
หากระถางใหญ่ๆมาเปิดต่อมไว้มันจังอันนี้โอ้เนาะห้าสิบเมตรโอ้ดี
เป็นละสี่เมตรลองเบิ่งน้ำมันสิแห้งส่ำใดเนาะ
ๆ
ทำไรจรวดนี่ค่อยว่าบ่อยากพลาดได้แต่เก่าเนาะสัตว์ฮอดอยู่เฮือนพุ่นเนาะน้ำ
น้ำแห้งบ่
แห้งเดี๋ยวคำน้ำโบราณนี่เบิดใหม่เนาะเสียไว้ตัวนี้คือต้องต้องใส่เฉพาะน้ำลาย
น้ำลายไหลใหญ่สุดซ้ำอ่าไหลโครงการเลยเหรอวะเนาะเอาตัวใหญ่สุดเลยวะ
โอ้
ถ่ายถ่ายได้บ่
โดยโดยยินดีสบายดี ทางเจ้าของบ้านเพิ่นกำลังต้มไก่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ต้มไก่เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
อ่าที่ทางหากินต้มไก่นำกันก่อนเด้อจังเมื่อเด้อ
<laughs> อืม
สองสามสอง
อืม
เป็นท่อใหญ่ลงเลยนะพี่น้องทางเนาะ
อืม
ท่อแบบลอยลงเลยต่อต่อลงเลย
เฉพาะกระเจิญนี่เราใส่ให้เศร้าเม็ดเด้ ถือว่าคักอยู่
ตามหน้า
ส่วนหลายนี่สองสามเม็ดบ่ดินมันเจินน่ะมันใช้งานบ่ได้
แถวบ้านเฮาเพิ่นใส่น้อยเดียว
เออ
อันนี้มีรับประกันบ่อยมีบ่มีรับประกันบ่โอ้
ปีหนึ่ง
รับประกันปีหนึง
อืม
เออเถอะเนาะหายากเรื่องนี้พี่น้องเอ้ยเออน้ำเบิดก่อนกำหนดเนาะรับประกันปีหนึงเลย
เออเนาะ
ที่ต้อยอยู่
แซ่บแต่นัวแท้ดิ
แซ่บหัวนัวเลยเนาะ
ทางน้องๆกัน <laughs> พากันหยอกกันหัวคักหัวแน่ดิดอกเอาไกลแล้วไกลแล้วเบิ่งนำกันเออเอาพี่น้องเนาะพอดีว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะคันสิว่าก็สนมุนอยู่ในช่วงสมองกำลังอ่าเบอร์กำลังปู้กำลังสมองบ่ค่อยดีแน่ช่วงนี้พี่น้องเนาะพอดีว่าไปซื้ออานาไปหันค่าทั้งประตูเราไปกับทางน้องมณีเอ่อซื้อไข่ไก่นั่นแผงหกสิบเจ็ดพันแล้วเราทอนให้สี่สิบสามเราทอนให้เกินพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิคืนเงินให้ทางประตูเราให้ทางน้องอ่าน้องจันไปฝากเราในเด้อเด้อเอาไปคืนให้ประตูเรานี่เด้อเงินตึกสีสีฟ้าเลยเด้อบ อกเราว่าบ่เสียงซื้อไข่มาให้เจ้าอันกินนี่แหละ
โดย
อืมเดี๋ยวก่อนเพิ่นก่อนมันเราทอดมาสี่สิบสามอืมโอเคเดี๋ยวเอาขึ้นไปคืนให้เราสิบพันเนาะคืนไปให้ประตูสิบพันเอานี่แหละพี่น้องบอกแล้วว่าบอกว่าประตูเราทอนแบบเรือเลนในบุเชียงกับบูฮู้แน่เนาะมันมันช่วงชุลมุนสมองกับปู้แน่พี่น้องเอ้ยกันสิเว้ากันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวฝากเลยเด้อน้องเด้อ
โดย
เอาไปให้ทางประตูแล้วแน่รบกวนแน่เด้อ
โดย
ว่าซื้อไข่แล้วมาให้ทางน้องเพิ่นนี่พี่น้องหกสิบเจ็ดพันและทอนอันน่ะนี่ผู้ตู้นี่เราก็อยู่น้ำกันอยู่กินนี่เราทอนให้สี่สิบสามพันให้เกินเด้เอาไปคืนให้เราแล้วล่ะเด้ออ่ามันบ่เลยพี่น้องการค้าการขายเดี๋ยวขาดทุนได้เนาะอืมเอารบกวนหน่อยเด้อน้องเด้ออ่านั่นจะย่างไปหาเราหน่อยเด้ออ่าอ่ะจังน้อยก่อนก็ได้เนาะอ่าประตูเราก็อยู่น้ำกันไล่กินนี่พี่น้องเนาะ
เฮซ่าอยู่นี่อาบบ่ได้ไหลลง
ไปเนาะเฮามา
หมูนี่ไกลแล้ว
เบิ่งทางนี้บัดนี้แล้วเลย <coughs> คืนนั่นเลยพี่น้องเด้อเนาะทางอันประตูเราขายเครื่องขายของเนาะ
มีแต่แบ่งปัน
อ่าอยู่ในช่องทางบ่เชียงและนี่ช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะอ่าเฮาเอาเงินให้ทางน้องจันเอาไปให้ต่อแล้วพี่น้องคืนเราสิบพันกีบอืมบ่แม่นว่าจะโกงบ่แม่นว่านี่แหละพี่น้องเนาะมันอยู่ในช่วงสมองฟู่แน่เนาะสมองเดือแน่ช่วงนี้ก็โอ้ยเฮ็ดงานก็นั่นพี่น้องเอ้ย
มาทางหน้ายันลงฮอดน้องจันเพิ่นพุ่นแล้วนี่งามขึ้นกว่าเก่าแล้วบัดนี้
อืมเนาะแล้วเลยเนาะบัดนี้
เอออาบน้ำใสเด้เนาะน้ำบาดาลอย่างดีเนาะแต่เก่าเราอาบน้ำมันอ่าน้ำเซยังงามส่ำนี้เนาะ
<laughs>
อาบน้ำมันบาดาลนี่ยังกว่านี่นะเอาของฝาก
อ่ะประกอบสายไฟ
บ่ยอมแท้ๆแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะโอ้ย
เออเอา
อ่าคูกระถังมาใส่
เดี๋ยวจังไดยังมีของฝากเดี๋ยวติดตามมึงเนาะเออจังไดก็ติดตั้งไว้ก่อน
อ่ะเบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะในราคาเจาะบ่อนี่สิบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เก้าล้านพี่น้องเนาะ
เออเข้าห้องน้ำมีแต่ห้องน้ำบ่มีน้ำเนาะ
สิบเก้าล้านเบิ่งก่อนเนาะเป็นเงินบาทนะนี่เท่าไหร่เด้นี่พี่น้องสิบเก้าล้านอืมสิบเก้าล้านเก้าคูณหกเจ็ดศูนย์อืมถือว่าแพงอยู่พี่น้องเนาะสองหมื่นปลายอ้าโธ่อืมประมาณสองหมื่นแปดพี่น้องเนาะสองหมื่นแปดเกือบสองหมื่นเก้าเงินบาทเฮาเจาะน้ำบาดาลเนี่ยพี่น้องเนาะถือว่าแพงอ่าเอาบาทนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวจะคนก้นรถเข้ามา
อืม
ท่อท่อยังเขาเดินตัวนี้ท่อห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเอาใส่กระถางนี่เอา
ร้อยห้าสิบ อันนั้นท่อร้อย ร้อยห้าสิบ
อย่าฉีดมาทางนี้ได้
เอาลองเบิ่ง เนาะ
นับเด้อนับเด้อนับพร้อมกันเด้อ
โอ้บักเลย เนาะ น้ำ
โอ้
กระได
ต่ออยู่เทิงอยู่
สว่างเนาะ ขาดหัวอยู่ข้างๆเท่านั้นแล้วป่านนี้น้องจันเฮา เนาะลูกหลานเนาะ พอหยอกเลย
ป่านสาวลำเพ็ญแน่นี่ก็เนาะ น้ำใสไฟสว่างบ่
คำคมนี่ก็ได้จากสาวลำเพ็ญเลยพี่น้องเราพาเว้า เนาะเราว่าน้ำกระใสไฟกระสว่างขาดหัวนอนข้างๆเราว่าพี่น้อง อย่างนั้นก็จื้อมาเลย
อืม
ไม่ได้เข้าเวหาเราเลยเนาะจะเป็นที่ใดสองลูกแล้ว
แม่นโอ้นานนั่นแหละเนาะบ่ละ
อยู่เมืองพีน อยู่บ้าน นาทม
กลางโพสนั่นนะว่ากลางโพสีแล้วว่า
โมเมน บ้าน
นาโพคำเนาะ
นาโพคำ
อ่านาโพคำ นานแล้วบ่ได้เข้าไป
โอ้มีโอกาสก่อนมารอบหน้ารอบในสิแวะไปเบิ่งกันพี่น้องสวนปลูกก็ไปบ่ได้บ่จักเนาะ
อืม
เอาไว้เนาะ เพราะว่าน้ำนาดินเนาะ
เนาะจะแรกเฮารุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันอยู่ลุ่มพุ่นมาโพทางนี้
ยังยังคนยังบ่ทันได้ใส่ท่อ
โอ้ยเนาะ
ประกอบ โอ้แห้งดีน้ำเนาะ
ใส่ไว้ดิดอ
โอ้น้ำใส่เนาะ
แป๊บเดียวเนาะแสดงว่าเราเป่าคักอยู่แล้ว
มีแต่ขุดคลองบ่ให้มันเข่าตารางก็บ่ให้มันเข่าข้อไก่เด้อล่ะ
ผู้แป๊บเดียวผู้ไล่มันสิท่วมเพื่อนเลยเด้อฮะ มึงเด้อ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องน้ำเนาะ
ว่ามันไปไหนก่อน เที่ยวของฝากก็ไปหาของฝาก
อืม โมใส่ไว้ดอเนาะคักดีนี่
อยู่หันอีกเนาะบ่ต้องเสียบเข้าเสียบออก เวลาเจ้ามอดน้ำมันเป็นงับลงเซื่อๆนะเวลาเปิดมันเป็นงึกขึ้น
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
บ่ให้งับคือได้ให้งึกขึ้น
งึกขึ้น
งึกฟังเด้อมันจังไดเนาะงึก
เวลามอดให้งับลง เวลาเปิดให้งึกขึ้น
โอ้เอาก็ถือว่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเนาะทำน้ำ อ่าทางน้องๆเพิ่นเนาะโอ้ดีใจน้ำบัดนี้พี่น้องก็ อ่าซื้อกระทงกระทังมาบัดนี้เนาะเปิดใส่น้ำไว้หลายๆบ่ต้องเปิดตัวนี้รู้ เออไปเนาะเดี๋ยวมอบหน้าที่นี่ให้ทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมสมทบเนาะดำเนินการจัดแจง อ่าเดี๋ยวทางพ่อน้องเปลวก็สิได้ขอจบคลิปลาพี่ละน้องเพียงสามีก่อนเนาะเราจะเดินทาง ไปติดตามน้ำกันเคสของทางอาเจืองกระตูบน้อยสามัคคีเฮ็ดให้แล้วให้ทั่วมื้อนี้พี่น้องเนาะตัวนี้ก็หากะสามโมงต่ออีกจักชั่วโมงปลายสองชั่วโมงเอาแล้วอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะไปบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี